ค่ะทุยหนานะคะเป็นการนวดการตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน หลายๆท่านนะคะอาจจะเข้าใจผิดว่าทุยหนาคือการนวดจัดกระดูกแบบไคโรแพรคติกหรือเปล่าแบบหักหรือเปล่าเนี่ยค่ะต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูที่รากศัพท์ของคำว่าทุยกับคำว่าหนานะทุยแปลว่าดันนะคะผลักหรือดัน หนาเนี่ยแปลว่าดึง แปลว่าดึงหรือว่ายกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยคำว่าทุยหนาเนี่ยค่ะคือการจัด จริงๆสำหรับถ้าเกิดคุณหมอจะแนะนำว่ามันคือการจัดให้ position จัดให้กล้ามเนื้อทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยเขาอยู่ใน position ที่เขาเขาควรที่จะอยู่ แล้ววิธีการเหล่านี้ค่ะก็จะมีทั้งเรื่องของการคลึงการนวดการเคาะที่จะเป็นตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน แล้วก็ตามจุดของตามแพทย์แผนจีนเหมือนกัน ที่จะเป็นเน้นเรื่องของการปรับสมดุลพลังงาน หรือว่าชี่ในร่างกายให้ไหลเวียนไปไปตามทิศทางที่ควรจะไปค่ะ ทุยหนาค่ะนอกจากจะเป็นการนวดเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วอาการปวดแล้ว ยังสามารถช่วยคนไข้ที่มีอาการเรื่องของเรื่องของ digestive system เรื่องของการระบบย่อยอาหาร หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย การทุยหนาเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยกระตุ้นให้การขับถ่ายดีขึ้น อันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะไปเป็นทุยหนาความงามก็ได้เหมือนกันค่ะ ทุยหนาความงามเนี่ยก็จะไปเน้นเรื่องของการเคลียร์กล้ามเนื้อมัดเล็กบนหน้า ก็จะทำให้หน้าเราตึงขึ้นอันนี้สามารถที่จะใช้ควบคู่กับการทั้งกัวซาแล้วก็ฝังเข็มได้ค่ะ แล้วก็การทุยหนาเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณหมอก็จะมีการเขาเรียกว่าการแบบปลดปล่อยครั้งสุดท้ายจะเป็นการตบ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 ในครั้งสุดท้าย ซึ่งการทำอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นการที่ทำให้ร่างกายหรือว่ามัดกล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ไม่ tense จนเกินไป หรือว่าไม่แข็งไม่แน่นจนเกินไป ไม่ถูกบีบมากจนเกินไปนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนที่มีมาอย่างยาวนานเช่นกันค่ะการทุยหนาเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นการนวด เวียนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนตามเข็มนาฬิกาซึ่งอันนี้ที่เป็นที่ท้องเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นการขับถ่าย หรือถ้าเกิดเป็นเด็กๆอะค่ะจะเห็นชัดมากถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นที่จีนเนาะที่ไทยอาจจะยังเห็นได้น้อยหน่อยค่ะแต่ถ้าเป็นที่จีนจะเห็นชัดคือเวลาผู้ป่วยถ้าเกิดเป็นเด็กน้อยอะค่ะที่มาหาคุณหมอเนี่ยถ้ามีอาการเบาๆเช่นเป็นหวัดเป็นไข้หรือไออะค่ะเขาก็จะมีการทุยหนากันอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าเด็กๆอะค่ะเขาจะเป็นโรคง่ายเดี๋ยวแป๊บนึงก็เป็นหวัดแป๊บนึงก็เป็นไข้อยู่ดีก็ตัวร้อนเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของการทุยหนาที่คลายความร้อนออกจากร่างกายตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ จริงๆถ้าเกิดแบบว่าความดันสูงเราก็มีการทุยหนาที่จะช่วยลดความดันได้เหมือนกันค่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกอาการแบบไหล่ติดมีปัญหาเรื่องมัสโซการเดินอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ทุยหนาก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีหรือว่ามีความร้อนสูงสำหรับบางท่านที่แบบหัวร้อนรู้สึกว่าหัวร้อนแล้วนอนยากหลับพักผ่อนไม่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะมาทุยหนาเพื่อที่จะลดความร้อนของร่างกายได้หรือว่าเฉพาะจุดได้ที่จะช่วยการนอนหลับได้หรือว่าช่วยเรื่องของอาการปวดได้ค่ะอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้มาด้วยอาการปวดขาค่ะหมอหมอก็จะประเมินจากคนไข้ว่าเป็นแค่ที่ขาหรือเปล่าอาจจริงๆอาจจะมาจากหลังหรือเปล่าต้องอาจจะต้องนวดตั้งแต่หลัง ไล่ลงมาเพื่อที่จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อมัดมัดมัดไล่ไล่ไล่ลงมาจนถึงขาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่มีอาการหัวร้อนหรือว่าความดันสูงก็จะมีเป็นเฉพาะจุดอันนี้ก็จะประเมินตามแต่ละคนไข้แต่ละท่านไปค่ะก็จะมีรูปแบบของการนวดที่เน้นเรื่องของการทำให้ใช้คำว่าทำให้ทิศทางของอาหารหรือว่าทิศทางของลมทิศทางของชี่ทิศทางของลมปราณของเราอะค่ะไปในทิศทางที่เหมาะสมก็จะสามารถเป็นการถ้าพอหลังจากที่ทิศทางของชี่ทิศทางลมปราณของเราไปเหมาะสมแล้วอะค่ะการขับถ่ายระบบไหลเวียนของเราก็จะไหลดีค่ะแพทย์แผนจีนนะคะเราจะประเมินคนไข้แบบโดยองค์รวมทั้งหมดของร่างกายว่าคนไข้มาหาคุณหมอแพทย์แผนจีนนะคะจะต้องมีการแมะจับชีพจรดูก่อนหลังจากที่จับชีพจรดูแล้วก็จะดูพลังงานของอวัยวะต่างๆซึ่งหลังจากที่เราประเมินแล้วอะค่ะถ้าพลังงานของอวัยวะเราไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายการนวดทุยหนาเนี่ยก็จะช่วยได้แต่ถ้าเกิดพลังงานของอวัยวะเราการที่เราขับถ่ายไม่ดีเนี่ยเกิดจากพลังงานของอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราไม่ดีมากๆหรือพร่องมากๆการนวดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ประสิทธิภาพก็อาจจะต้องมีการรักษาด้วยวิธีการอย่างอื่นมาควบคู่กันไปด้วยค่ะถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่เหมาะก็จะประเมินเป็นเคส by เคสมากกว่าค่ะว่าถ้าเป็นคนไข้ที่ถ้าเป็นภายนอกก่อนมีแผล ผุพองหรือแผลติดเชื้อหรือมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อกับผู้อื่นได้อันนี้ก็จะไม่แนะนำเพราะว่าจะมีการจับสัมผัสกันแล้วการจับอะค่ะก็จะจับไปบริเวณอื่นด้วยซึ่งอาจจะส่งผลทั้งตัวของคนไข้เองแล้วก็ตัวของคุณหมอเองด้วยอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะหรือว่าคนไข้ที่มีความอ่อนแอในร่างกายสูงมากๆหรือมีความดันโลหิตสูงมากๆอันนี้ก็จะต้องมีการประเมินเป็นเคส by เคสไปคุณหมอก็จะต้องคอยดูคอยประเมินคนไข้ไปไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้แต่ก็จะต้องแนะนำว่าบอกคุณหมอไว้ก่อนว่าเออผมมีประวัติความดันโลหิตสูงนะครับอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะได้ระวังเพื่อที่จะไม่ให้ทำลายไม่ได้ใช้แรงมากจนเกินไปแล้วอาจจะเป็นการทำลาย เส้นเลือดบริเวณนั้นได้ค่ะใช่เพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้าเกิดแบบแต่งกายมาแบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ปกติถ้าเป็นทำมาที่คลินิกเนี่ยก็จะมีชุดที่ให้เปลี่ยนเรียบร้อยค่ะแล้วก็การนวดทุยหนาเนี่ยค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันต้องมีการหักดัดแบบกึบกับกึบกับไหมอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเคส by เคสจริงๆถ้าเกิดเป็นอย่างคุณหมอเองเนี่ยจะไม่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 ทำเพราะว่าเราก็จะเป็นวิธีการค่อยๆดันค่อยๆนวดอย่างเงี้ยไปค่ะแล้วก็ทุยหนาเนี่ยแล้วแต่เคสอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงเพราะว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เวลาเร็วมากไม่ได้ก็อาจจะต้องเผื่อเวลามาสักเล็กน้อยค่ะแล้วก็การหลังจากการทุยหนาสำหรับบางท่านก็อาจจะมีรอยมีจ้ำมีแดงเกิดขึ้นบ้างอันนี้เป็นปกติก็จะหายเองได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะใช่